โคบายาชิก็เบาสมองดีนะรับ
คือจบอีวา อืมใช่ จบอีวาไปผมนี่ move ต่อไม่ได้เลย
อะไรนะ
จบอีวานี่ผม move ต่อไม่ได้เลย
อ๋ออีวา
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่สามารถ move on
อ่า ไอ้ภาคสามจุดศูนย์อะสามจุดศูนย์บวกสามจุดหนึ่ง
อืม
ช่วงแรกมัน ช่วงแรกมันในนี่มากเลยอะ มันแบบนึกว่าจะเบา
อ๋อที่อยู่ในหมู่บ้านนะ
อืม
อืม
แล้วอยู่ดีแม่งก็เอาเลมาตัวสลาย
หนู เออดูเพลงมันร้องไห้มากอะ
เออแบบ
กับ
หรือตัว
ไม่
อีฉากที่
สลาย
นะ
ตัดมาจากโรงอะแบบโอ้โหมันแบบ ร้องไห้ฟุบโต๊ะโอ้ไม่นะ
แต่ฉากจบ ฉากจบนี่ก็ happy ending เกินนะ
ก็ถือว่าดี เพราะมันถือเป็นไอ้นี่เรื่องราวชีวิตผู้กำกับเขาด้วยที่เขา มัวแต่ไอ้นี่กับเอวาเลยหนีไปทำก็อดซิลล่าแม่ง
อืม
มอนแทก
อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ฟิว
ฟิวฟิวฟิวแบบมีโล่
ฟิวฟิวหน้าต่างพี่ต่อ
ขามัน
ฉันเองเพื่อน
อยู่ข้างนอกอะ
ตรงนี้สิ
ไม่
แบ็คเฟียสประตู
โอ้ยโอ้โหเชี่ย
มาแล้ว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 
เออเดินไปทางขวาพี่ต่อ
ออกไป
มึงเข้ามามึงก็เหยียบน้ำกูเป็นสิบอันอะ
หนามเป็นสิบอัน
วางแม่งเต็มห้องไม่มีใครเหยียบสักคน
อืม
ก็เป็นโคเนาะรุ่นผลิตจำนวนมากถ้าไม่ไอ้นี่เพื่อตัวเองก็โดนเขี่ยทิ้งอยู่ดีอะ
อืม
ผีก่อน <laughs> ชอบแบบนี้จริงๆเลยห้องเนี้ยห้องบาร์บีคิวเนี่ยยังไงก็ได้จริง
มาบลิก
ตรงไหน
ห้องครัวยิงไปได้นิดนึง What the fuck
อ้าว
นั่นตัวประกันอ่ะไม่ใช่ฉันอ่ะฮัลโหล หลอนมันกูนะกูเข้าใจ ตายแล้ว แต่มาวลิกอีกอยู่
อุ้ยเชี่ย
ทำไมยัง
อยู่อยู่หลังอยู่หลังนี่อยู่หลังนี่
ในห้อง ชักนัดเหรอจ๊ะ
อ๋อเข้ามา แต่ตอนนี้จะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ไม่แน่ใจอะแต่รู้ว่าต้องช่วยเพื่อน
เออช่วยเพื่อนหน่อย
ใครเปิดเพลงเหี้ยแล้ววะ
What the
กล้อง
เอาโอ้โหแม่งยืนตรงไอ้นี่อะไรวะเขาเรียกอะไรอีหลังคาบ้านอะ เออหลังกำแพงเนี้ย
หลังคาบ้าน
อืม
เออเออ
เออด้านหน้าเนี่ยเออ ข้างๆพี่ต่อเนี่ย ไอ้เนี่ยอะไรวะ
แม่งลงไปแล้วนี่
แย่จัง เนี่ยใครจะไปคิดว่าอยู่ตรงนั้น
หนีเหี้ยไม่ได้ใช้ไม่ได้ หรือที่มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า
ค่ะ เผาหาย โว้ย
ว้าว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 
เผาอยู่หน้าเพื่อนนะ โอ้ what
เชี่ยกูก็นึกว่าอะไรวะ
ทำไมว่าเผาไม่อยู่ในห้องวะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้
ไปอีโล
โห
อ้าว
เออ เย็ดเค
อยู่ๆก็ยืนหน้ามาเฉย
มาพอดีเลยเออ สวัสดีตัวเอง
ฉันกำลังตามหาอะไรบางอย่าง
นายกำลังตามหาอะไรอยู่อะ
สะดือ
ทำไมมีทำมาแล้วชนะแบบง่ายๆอย่างวะ
เออ
What the fuck
เออนั่นดิ ต่อยสักหน่อยแล้วกันเห็นอีก
อืม อีวานี่เขาคงไม่ทำอะนะ
มันน่าจะจบจริงแล้วป่ะแบบจบจบไปเลย
จบแล้ว เออผู้กำกับก็ได้ปล่อยวางแล้ว
เห็นไปอ่าน เออเห็นในข่าวสัมภาษณ์อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า
อืม